สวัสดีค่ะ พบกับเพลิงรักไฟปรารถนาในตอนที่2นะคะ หลังจากแต่งตัวเรียบร้อย กรดตามลูกน้องคนสนิทของพี่ชายมาถึงห้องทำงานภายในเรือสำราญ ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ท่านประสมติดเราอยู่เท่าไหร่ กฤษถามน้องชายออกไป8 ล้านครับพี่กฤษ ทำไมปล่อยให้เยอะจัง นายประสม ใช้ตำแหน่งทางการเมือง มาการันตีกับคาสิโนของเราครับ ผมจึงยอมปล่อยให้กู้ แล้วเนี่ยหนีไปกี่วันแล้ว มีใครออกไปตามหรือยัง ผมส่งคนของเราออกตามแล้วครับ เอาอย่างนี้ พี่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งบุ่มบาม รอให้นายประสมได้ใจไปก่อน คิดว่าเราไม่ตาม เผื่อว่าเขาจะหาเงินมาคืนเราได้ กรดลองคิดดูนะ ตำแหน่งของหมอนั่นใหญ่โตมากๆ พี่คิดว่าเขาจะใช้ตำแหน่งของเขาหาเงินมาคืนพวกเราได้ ปล่อยไปแบบนี้จะดีหรอครับพี่กฤษ เชื่อฉันเถอะนะรับรองอีกไม่กี่วัน นายนั่นต้องมาที่นี่อีก ติดซิงอมแงมขนาดนั้น แต่ผมส่งคนของเราออกไปแล้วนะครับ เรียกคนของเรากลับมา ได้ครับ ว่าแต่ทำไมมาหาพี่ช้า กฤษปลายตาไปหาวามที่เดินไปตามกรดจึงอ่านสายตาของวามออก ธุระส่วนตัวนิดหน่อยครับพี่ อย่าทำให้โรงแรมของพี่เป็นโรงแรมจิ้งหรีด แหมพี่ ก็นิดหน่อยเอง ซื้อกินน่ะ ก็ผมหิว ไอ้น้องเวร พอต่อว่าน้องชายเสร็จก็ยกมือขึ้นลูบปากตัวเอง ความรู้สึกของเขาร้อนวูบวาบ ซ่อนยิ้มไว้ภายใต้ดวงตาคู่คม ดุจพญาราชสีห์ ยิ้มอะไรพี่ชาย ยิ้ม ใครยิ้มวะ ไม่ได้ยิ้มซะหน่อย เอ้า พี่กฤษสิยิ้ม ยิ้มอย่างเนี้ยเหมือนมีอะไรนะ กรดไม่กล้าพูดคำที่น่ากลัวนั้นออกไป เขารู้ดีว่าตัวเองและพี่ชายห่างไกลจากคำเหล่านั้นมากเหลือเกิน และไม่คิดว่าจะมีมันขึ้นมาได้ในหัวใจ เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาในตระกูล กฤษกับกฎคอยเฝ้าภาวนา หากสวรรค์มีตาคงประทานหญิงสาวผู้มาล้างคำสาปได้ในสักวัน ก่อนที่เขาและพี่ชายจะเข้าอายุ 40 เพราะตอนนี้กฤษ 35 กรด 33 ไม่กี่ปีแล้ว ถ้าหากหาผู้หญิงคนดังกล่าวไม่ได้ พวกเขาก็คงต้องเที่ยวเมืองคาน คานทองนะไปตลอดชีวิต คืนนี้ต้องกลับไปกินข้าวกับพ่อแม่ ไม่ต้องค้างบนเรือล่ะ ทำไมล่ะครับ มีอะไรเป็นพิเศษหรอ นายก็รู้นี่นา เราสองคนรวมทั้งในกล้องด้วย ต้องกลับไปกินข้าวกับพ่อแม่อาทิตย์ละครั้ง นั่นน่ะสิ ผมลืมไป เอาเป็นว่า กลับพร้อมกันคืนนี้เลยก็ได้ วาม เวท รวมทั้งนายพีม อยู่ดูแลที่เรือไม่ต้องตามฉันกับกฎกลับบ้าน ครับเจ้านาย ทั้งสามจึงโค้งคำนับรับคำสั่ง เจ้านายจะกลับเลยไหมครับ วามเอ่ยถาม ยังหรอก ขออยู่ที่นี่สักพัก เดี๋ยวดึกๆค่อยกลับ จากนั้นกฤษจึงลุกออกจากห้องทำงาน ตรงไปยังห้องพักสุดหรูภายในเรือสำราญของเขา ห้องเขาพิเศษกว่าห้องทุกห้องในเรือ นายไปพักเถอะวาม เวท ตลอนมากับฉันทั้งวันแล้ว คงจะเหนื่อยแย่เลย ครับเจ้านาย คล้อยหลังกฤษวามและเวทจึงมีโอกาสได้พักตามที่เจ้านายสั่ง ภายในคอนโดหรูใจกลางเมือง ใครคนหนึ่งกดลิฟต์ขึ้นมาบนชั้น 19 กดกริ่งเรียกคนที่อยู่ด้านใน ตั้งใจว่าจะกดรหัสเข้าห้อง แต่นึกอยากแกล้งคนที่อยู่ในนั้น จึงใช้วิธีกดกริ่งเรียกจะดีกว่า ทันทีที่ประตูเปิด ชิดตะวันแทรกกายเข้าไปภายใน ได้เห็นใบหน้าเป็นห่วงของผู้เป็นป้า ป้าคิตตี้พอเห็นหน้าหลานจึงคว้ามือของเธอเอาไว้ รั้งเข้ามาในห้องด้วยความรวดเร็ว เป็นยังไง หนีพ้นไหมยายตะวันหลานรัก พ้นสิครับป้าคิดไม่ใช่ ป้าคิตตี้ ทำไมกลับมาช้าจัง หนีไปสักไกลสิคะ กว่าจะวกกลับมาได้ เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ หญิงสาวทิ้งตัวลงนั่งกับโซฟาตัวนุ่ม เป่าลมหายใจออกจากปาก ไล่ความกังวลกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา เมื่อกี้นายทิติก็โทรมา ว่าไงบ้างล่ะคะ เขาบอกว่าเขาก็โดนนักข่าวตาม แต่ให้สัมภาษณ์กลางๆ ไม่พาดพิงถึงตะวันน่ะ เชื่อได้เหรอคะ อีตาเนี่ยคราวก่อนไม่ใช่เขาเหรอ ที่เล่นเอาตะวันเกือบแย่ เมื่อ3 วันก่อน หลังจากเลิกกอง ชิดตะวันกับป้าคิตตี้กำลังจะกลับบ้าน เจอฝูงนักข่าวล้อมหน้าล้อมหลัง ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนกับนักแสดงหนุ่มรูปหล่อ โดยนักแสดงหนุ่มให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งถึงขั้นเรียกกันว่าแฟน และยังทิ้งท้ายว่าขณะนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับเธอ ชิดตะวันจำได้ว่ากว่าจะหาทางเบี่ยงเบนความสนใจจากนักข่าวก็เล่นเอาเหงื่อตก มาคราวนี้ก็ต้องวิ่งหนีนักข่าวจนไปเจอดีเข้าจนได้ ว่าแต่ตะวันหลบนักข่าวยังไงล่ะ อาศัยรถคันหนึ่งไปลงที่อื่นค่ะป้า เออ ช่วงนี้ได้ติดต่อกับยายจันบ้างหรือเปล่าล่ะตะวัน ติดต่อทุกวันค่ะ ทางอีเมลนะคะป้า มันจะกลับมาหรือยัง ไม่รู้เรียนอะไรกันนักกันหนา เรียนมาอีกหน่อยก็ต้องมีผัว โธ่ป้า พี่จันก็ชอบก็ปล่อยเขาไปเถอะ ลายนั้นน่ะเขาเรียนเก่ง จะไปเหมือนตะวันที่มีหัวขี้เลื่อยได้ยังไงกันคะ ชิดตะวันนึกถึงพี่สาวที่จากไปเรียนถึงสหรัฐ พี่น้องตระกูลภัสกรมีด้วยกันเพียงสองสาวที่เกิดห่างกันไม่กี่นาที หลังจากชิตะวันและจันแสงเรียนจบในระดับปริญญาตรี จันแสงขอทางบ้านไปเรียนต่อปริญญาโทถึงสหรัฐ ส่วนชิตะวันเอาดีทางการแสดง เพราะว่าเธอเข้าวงการตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง ด้วยใบหน้าสวยและรูปร่างดี ไม่ว่าเธอจะเข้าประกวดอะไรก็ชนะทุกอย่าง แกเนี่ยเข้าใจตัวเองดีเหมือนกันนะยายหัวขี้เลื่อยเอ้ย ป้าคิตตี้พยายามเข้าใจหลาน ปลายตาว่าด้วยรอยยิ้มมากกว่าจะตำหนิอย่างเอาจริงเอาจัง ล่าสุดเห็นบอกว่าจะกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน เหรอ คราวนี้พ่อกับแม่แกต้องดีใจจนเนื้อเต้น ลูกสาวคนเก่งจะกลับมา แน่นอนสิคะ ว่าแต่มีอะไรกินไหมคะป้า ตะวันหิวจังเลยค่ะ ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เหม็นจะแย่ จ้า เดี๋ยวตะวันออกมาหม่ำข้าวด้วยกันนะคะ ป้าคิตตี้ที่รัก สมคิดหรือคิตตี้พี่สาวแท้ๆของมารดาเด็กแฝดทั้งสอง ก้าวมาทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้กับหลานสาว เพราะคำขอของผู้เป็นน้องสาวคือดุจดาว ไม่มีเวลาดูแลบุตรสาว เพราะต้องเอาเวลาไปดูแลกิจการของเก่าที่อยุธยา ด้วยความที่สมคิดทำงานในกองถ่ายในตำแหน่งคอสตูมอยู่แล้ว ครั้นพอชิตะวันก้าวเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว จึงต้องหาคนที่ไว้ใจได้มาดูแล ว่าแต่ทำไมป้าคิตตี้ไม่ตัดไอ้นั่นออกซะล่ะคะ ไม่รู้สิ ฉันก็คงไม่พร้อมละมั้ง นี่ยังไม่พร้อมอีกเลยเนี่ย ขนาดนี้แล้วนะ คงงั้นมั้ง พร้อมเมื่อไหร่ป้าก็ตัดมันทิ้งเองแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก ไปอาบน้ำได้แล้ว จะได้มากินข้าวด้วยกัน ไม่ต้องสนใจเรื่องไอ้จ้อนของป้าหรอก ไปนะ ไว้ว่างๆ จะถามใหม่เรื่องไอ้จ้อนของป้า ไอ้เด็กเวร สมคิดอ้อคิตตี้ปาหมอนอิงใส่หลานสาว แต่ช้ากว่าการหลบของลิงน้อยที่ปิดประตูอย่างว่องไว ระหว่างทางที่สองหนุ่มเดินทางกลับบ้าน บิดาและมารดามีเงื่อนไขที่วางไว้ให้ลูกๆว่าในหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีวันหนึ่งที่เป็นวันของครอบครัวคำขอร้องและการออกกฎของบ้านอเล็กเซีย ไม่ว่าลูกๆจะติดภารกิจอะไรก็ตาม ขอให้กลับมาร่วมงานปาร์ตี้กันสักครั้งหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์ พี่กฤษ คิดว่าผู้หญิงคนที่อยู่บนบิลบอร์ดนั้นน่ารักไหม กรดชี้นิ้วไปยังแผ่นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่เหนือศีรษะ ได้แต่พยักหน้ารับนิ่งๆเท่านั้น เอาแล้วไง กฤษเห็นใบหน้าหญิงสาวชัดตา จึงได้พบว่าเป็นคนคนเดียวกับที่เขาเพิ่งฝากรอยจูบเอาไว้ แค่นี้นะเหรอ เอา จะให้ฉันว่ายังไง ก็เธอสวยน่ารักดี เธอน่ารักมากเลย โดยเฉพาะแววตานั้นชวนฝันเอามากๆ แถมรอยยิ้มยังสดใสอีกนะพี่ อย่าบอกนะว่าแกชอบเธอ ถ้าทำได้มากกว่าชอบก็คงจะดีนะสิ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกรด ก็รักไงล่ะ เรารักใครได้ที่ไหนล่ะ นายก็รู้นี่ว่าพวกเราเป็นยังไง เราสองคนพยายามหนีคำคำนี้อยู่นะ นายก้องมันพ้นคำสาปไปแล้วรอดตัวไปที ก้องน้องชายคนเล็กก้าวพ้นคำสาปพอได้สาบานรักต่อหน้าบาทหลวงในวันแต่งงาน แม้พี่กฤษถึงเวลาเราสองคนก็ต้องมีความรัก ฉันไม่อยากรักผู้หญิงคนเดียวกับน้อง เราหลีกหนีสิ่งนี้ไปไม่พ้นหรอกนะ นอกจากจะมีใครสักคนอย่างที่ปู่บอกไว้มาล้างคำสาป ใครล่ะจะเป็นคนคนนั้น ยากนะกรด อย่าพยายามคิดเลย ปล่อยเรื่องนี้ทิ้งไปเถอะ กฤษรู้ดีว่าตัวเองกับน้องชายกำลังเริ่มชอบพอผู้หญิงในบิลบอร์ด แม้ว่ากรดจะยังไม่เคยพบตัวจริงของเธอ แต่สำหรับกฤษได้มากกว่าพบ หรือนี่เป็นเวลาของคำสาปกำลังจะแสดงอานุภาพของมันอีกครั้งทำให้เขาและน้องถูกใจผู้หญิงคนเดียวกัน กฤษภาวนาขออย่าให้ตัวเองชอบผู้หญิงคนนั้นถึงขั้นตกหลุมรัก เมื่อรถแล่นมาถึงที่บ้าน ทั้งเขาและน้องชายพร้อมใจเดินเข้าไปทำความเคารพบิดาและมารดา จากนั้นก็ขอตัวไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายก่อนจะมารับประทานอาหารร่วมกัน ก้องเองก็มาถึงที่บ้านพร้อมภรรยาสาวแสนสวย วาม สืบเรื่องผู้หญิงคนนั้นให้ฉันด้วย กฤษยกหูโทรศัพท์เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในห้องส่วนตัว ทำไมครับ นายต้องการตัวเธอหรือครับ ฉันอยากแน่ใจว่าเธอไม่มีใคร จะพิสูจน์คำสาปหรือครับ พิสูจน์หัวใจตัวเองมากกว่า ทำตามที่บอกอย่าพูดมาก ครับเจ้านาย ให้ไวด้วยล่ะ ครับ น่าจะง่ายเพราะเธอเป็นคนของประชาชน ไม่ใช่ขี้ไก่ขี้กาที่ไหนนะครับ เธอดังมากหรือไง เจ้านายไปมุดหัวอยู่ที่ไหนครับ ชิตตะวันเป็นดาราที่ดังที่สุดในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ดี สืบมาให้เร็วๆ เอาแบบละเอียดด้วยล่ะ จากนั้นกฤษก็วางสายจากลูกน้อง มองหน้าจอโทรศัพท์ คิดไปถึงรสจูบแสนหวานที่ไม่มีวันลืมลงได้ แม้จะแค่ชั่วเวลาไม่นาน แต่มันซาบซ่านไปถึงหัวใจ ร่างกายพานจะร้อนเผา จะมีผู้หญิงสักกี่คนทำให้เขาร้อนรุ่มได้ถึงเพียงนี้ อานุภาพในแววตาคู่นั้นช่างร้ายกาจยิ่งนัก เธอเป็นปีศาจหรือว่านางฟ้ากันแน่ กฤษเมื่อไหร่จะมีแฟนสักที แก่แล้วนะเราน่ะ คุณกรกฎมารดาผู้คงความสวยไม่ส่าง เปรยถามลูกชายคนโตขึ้นมากฤษจะรักใครได้ล่ะครับแม่ สักวันนะลูก สักวันเมื่อไหร่ล่ะครับแม่ กรดเสียสละก็ได้ เมื่อถึงเวลานั้น เอาจริงๆนะครับแม่ กรดยกแฟนให้พี่กฤษได้ นายว่าไงก้อง กดหันไปแขวะน้องที่นั่งนิ่งฟัง ไม่รู้สิครับ ก้องรู้แต่ว่าก้องรักไลลามากก็เท่านั้นเอง จ้า เอาตัวรอดคนเดียวเลยนะ กรดมองไลลาที่ได้แต่นั่งฟัง เธอเคยรักกฤษส่วนกรดก็รักเธอ แต่คนที่ได้หัวใจเธอไปจริงๆ กลายเป็นก้อง ไลลายังจำวันที่เธอตัดสินใจเกี่ยวกับความรักในครั้งนั้นได้ดี เธอเสียน้ำตาทรมานหัวใจค้นหาความรู้สึกอันแสนยากเย็นของตัวเองว่าต้องการรักใครและต้องการเลือกใครกันแน่ การตัดสินใจที่แสนยากเย็นสุดท้ายเธอจึงใช้หัวใจร่วมกับสมองในการตัดสินในสิ่งที่ยากที่สุดในครั้งนั้น ก้องรักเธอพอๆกับที่กฤษกับกฎรัก หัวใจของเธอบอกให้เลือกก้อง ไม่มีใครสักคนประณามเธอว่าหลายใจ เห็นบอกว่ามีปัญหาที่คาสิโน จัดการไปถึงไหนแล้วล่ะกฤษ มิสเตอร์อลันบุรุษผู้ทรงอำนาจจากเมืองผู้ดี ตัดสินใจทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน ด้วยความหลงรักสาวไทย จนไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ ตัดสินใจแต่งงานกับเธอ เคลียร์ไปส่วนหนึ่งแล้วครับ Dad Dad ภูมิใจ และไว้ใจกฤษได้เสมอนะ แม่ขอบใจกฤษมากเรื่องก้องนะจ๊ะกรดด้วย แม่ขอบใจที่ลูกทั้งสามไม่บาดหมางกัน เรารักกันครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ คืนนี้ค้างที่บ้านนะ ทั้งสามคนเลย Dad คิดถึงอยากจะคุยด้วยครับ Dad ทั้งสามหนุ่มพี่น้องพยักหน้ารับ หลังจากชำระล้างร่างกาย ชิดตะวันก็ออกมานั่งแหมะตรงโต๊ะรับประทานอาหารที่มีป้าคิตตี้แสนสวยนั่งอยู่ก่อน เข้าไปอาบน้ำหรือไปนอนยะ อาบน้ำสิคะป้า ป้านึกว่าเข้าไปหลับ กะว่าถ้าไม่ออกมาภายใน5 นาทีจะไปตาม ไม่บ่อยนะคะ ที่ตะวันจะได้อาบน้ำนานๆอย่างนี้ ขอสักวันเถอะค่ะป้าคนสวย เออ พูดแบบเนี้ย ให้นอนแช่ทั้งวันก็ยังได้ คิตตี้กล่าวกับหลานสาวด้วยความอารมณ์ดี ทานข้าวเถอะ ป้าหิวจะแย่อยู่แล้ว รอเราจนอาหารเย็นชืดหมด จากนั้นสองสาวต่างวัยจึงลงมือรับประทานอาหาร พร้อมเปิดละครตัวเองดูไปด้วย เพื่อเช็คเรตติ้งของตัวเองไปพลางๆ ตอนที่ 2 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และแวะเข้ามาคุยกันนะคะอ้ออย่าลืมดูโฆษณาเพื่อเป็นรายได้ให้กับความเหน็ดเหนื่อย และก็เสียงแหบเสียงแห้งของแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ